สวัสดีครับมาพบกับ JeansZa อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็พามาดูกางเกงยีนลีวายนะครับ501ครับป้ายนะครับยังเป็นป้ายม้าเล็กนะครับโลโก้ม้าเล็ก โลโก้นี้ก็จะเป็นโลโก้ original ดั้งเดิมนะครับระบุไซส์ไว้นะครับก็คือ W36 L36 ก็เป็นไซส์ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเรามาดูรายละเอียดของกางเกงตัวนี้นะครับกางเกงตัวนี้ นะครับ เป็นสไตล์ workwear นะ นี่ครับ ผ่านการใช้งานมาอย่าง สมบุกสมบันนะครับ workwear นะครับคนที่ใส่เดิมนะครับ ใช้ใส่ทำงานในชีวิตประจำวันแน่นอนนะครับตัวนี้ดังนั้นมันจึงมี fade นะครับเนี่ย fade เนี่ยนะครับ fade หนวดแมวเนี่ยขึ้นนะเป็นเส้นๆเลย นะครับซึ่ง คนที่ชอบปั้น fade นะ ชอบมากนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะรายละเอียดด้านนอก นะขา ด้านนี้นะครับขาด้านนี้ เห็นไหมครับมันจะมีสี นะครับพวกสไตล์งาน workwear นะ งาน painting มีสีเลอะอยู่ตรงนี้นะครับ นะผมไม่ได้เอาออกนะปล่อยเดิมๆนะครับ แบบ original เลยนะครับเดิมๆนะครับพวกงานสไตล์ workwear นะครับพวกงาน painting นะครับนี่ครับข้างขวานี่ก็มีเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย ก็ประมาณนี้ปลายขาด้านหลังนะปลายขาด้านหลังทั้งสองข้างนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาไม่ได้พับกางเกงอ่ะก็คือปล่อยชาย ด้านล่างนี้ชายก็เลย เอาไป อะไรนะเสียดสีกับพื้นนะครับทำให้เกิดริ้วรอยพวกนี้ขึ้น นะครับก็ เป็น original ดั้งเดิมนะครับสำหรับ คนที่ใส่ใช้งาน นะผ่านการใช้งานมาอย่างสมบุกสมบันแต่ว่าสภาพกางเกงยังดีอยู่และน้ำหนักดีมากเลยตัวนี้ นะครับไซส์36 36 เดี๋ยววัดจริงให้ดูนะครับ กระดุมนะครับยังอยู่ดีนะครับเป้าก็สภาพดีครับ เป้าตัวนี้ นะโดยส่วนใหญ่เราไซส์ใหญ่ๆนะเป้าจะไปก่อน มาดูนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีโล มีอะไรนะป้าย Levi's Original 501 นะครับ Straight Leg นะครับ Bottom Fly นะครับแล้วก็มีระบุไว้ด้วยนะครับ Made in Egypt นะครับหลายคนนะครับที่ชอบนิยมใส่ Levi's เนี่ยถ้า Made in Egypt เนี่ยเขายอมรับกันนะครับว่า มีมาตรฐานดีนะครับ มาตรฐานที่ดี นะครับป้ายก็จะเป็นป้ายแคร์เนี่ยเป็น batwing อย่างนี้นะครับแล้วก็ นะครับจะระบุนะครับ W36 L36 นะครับ5010115นะครับเป็นรหัสผ้า ครับก็ ตัวนี้ผลิตปี 2009 นะครับเดือน 12 นะครับแล้วก็ กระดุมนะครับ รหัสโรงงานก็3757นะครับ3757ก็ตรงกับ กระดุมเลยนะครับตรงกันนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครชอบงานลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มีหุ่นที่พอดีกับตัวนี้นะครับก็ ดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้นะครับว่า เอวจริงๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ36 36ใช่ไหม ต้องเป็นร่างคนแบบหุ่น smart ร่างใหญ่แบบฝรั่งนะ36 36เนี่ย อ่ะพอดีนะครับ ผมวัดแล้วนะนี่ ตรงเลยอยู่ที่18นิ้วก็คือเอว36นิ้วนะครับตรงกับป้ายเลย มาดูกับ ในส่วนของความยาวนะครับความยาวผมวัดตรงเป้านะ ตรงเป้า นะครับยาวมาถึงปลายขา36ไหม นะครับ มาถึงปลายขาเลย อยู่ที่ ดึงตึงๆนะ ผมดึงตึงๆนะก็อยู่ที่36ครับ นี่ครับ36นิ้วเป้ามันตะเข็บเป้ามันพอดีนะครับอยู่ที่36นิ้วนะครับดึงตึงๆก็ตรงกับป้ายเลยนะครับว่าป้ายระบุไว้36ก็คือตรง36ตัวนี้ก็ไม่มีดัดแปลงอะไรก็เดิมๆสภาพเดิมๆปลายขาความกว้างปลายขาเนี่ยนะครับน่าจะอยู่ที่8นะถูกไหมอ๋อปลายขานะครับอ๋อไซส์นี้เป็นไซส์ใหญ่นะปลายขาก็เลยอยู่ที่9นิ้วนะครับโดยปกติรีวายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ8นิ้วตัวนี้ก็สำหรับคนร่างใหญ่ๆเอวใหญ่ๆก็อยู่ที่9นิ้วก็สวยงาม ครับผ้าสวย สวยมากนะผ้าก็สวยแล้วก็นะครับมี fade แล้วก็มีร่องรอยนะของการใช้งานที่ดีนะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์มันๆแบบนี้นะครับ workwear ก็ตัวนี้เอาไปใช้ได้นะครับไปใส่เที่ยวใส่เล่นสนุกสนุกวันนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับช่อง JeansZa นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับถ้าจะต้องการซื้อกางเกงยีนตัวนี้นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ที่รายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ของกางเกงยีนตัวนี้สามารถกดเข้าไปดูได้ถ้าไม่มีใครซื้อนะครับสนใจอยากซื้อก็คือกดสั่งซื้อในตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับแล้วก็แอดไลน์มาคุยกันวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ